มารู้จักอนุประโยคและประโยคกันค่ะ สรุป grammar สำหรับสอบ TOEIC Part2 สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเวลก็จะมาแชร์สรุป grammar สำหรับสอบ TOEIC นะคะ ก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ 2 แล้ว ซึ่งเนื้อหาของคลิปนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับอนุประโยคแล้วก็ประโยคค่ะ ซึ่งซีรีส์สรุป grammar ของ TOEIC นี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 20 หัวข้อย่อยตามนี้เลย ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ในหัวข้อที่ 4 และ 5 ของเรานะคะ จะพูดถึงอนุประโยคและประโยคค่ะ ทั้งสองอย่างนี้นะคะ ประกอบด้วยประธานและกริยาเหมือนกัน แต่ว่าความแตกต่างนะคะก็คือ 1 ประโยคนะคะ อาจจะประกอบด้วย 1 อนุประโยคหรือว่าหลายอนุประโยคก็ได้ เวลจะขอเรียกอนุประโยคสั้นๆนะคะว่า clause ละกันเนาะ แล้วก็ประโยคเนี่ยก็จะเรียกว่า sentence ซึ่ง clause นะคะที่เป็น sentence ได้เนี่ยเราเรียกว่า main clause ส่วน clause นะคะที่ทำหน้าที่เป็นชนิดใดชนิดหนึ่งของคำเนี่ยเราเรียกว่า subordinate clause ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดนะคะ 3 แบบ adjective clause adverb clause แล้วก็ noun clause ซึ่งแต่ละอันนะคะก็จะทำหน้าที่เป็นชนิดของคำนั้นๆ เรามาดูกันทีละตัวเลยค่ะ adjective clause นะคะก็จะทำหน้าที่เป็น adjective ขยายคำนามและคำสรรพนาม แบ่งออกเป็นอีก 2 แบบนะคะ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องจำชื่อมันเนาะเพราะว่าชื่อมันยาวเอาแค่ว่าตัดได้กับตัดไม่ได้ ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าสำคัญเนี่ยก็จะไม่มีใครมาคั่นกลางก็คือไม่มีคอมมานั่นเอง แต่ว่าถ้ามีคอมมาก็คือเป็นส่วนขยายที่เราสามารถตัดทิ้งได้ค่ะ และถ้าเป็นแบบที่ตัดทิ้งได้นี้นะคะ เราจะไม่สามารถใช้ that แทนได้ค่ะ adjective clause นะคะจะขึ้นต้นด้วย relative pronoun who, whom, whose, that, which เรามาดูตัวอย่างกันสักนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะงง ทีนี้นะคะมันสามารถลดรูปได้ค่ะ จากอนุประโยคนะคะ กลายเป็นวลี โดยที่นะคะเราจะตัดคำเชื่อมและเปลี่ยน verb นะคะ เป็น verb ที่เติม ed หรือว่าเติม ing เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ จากตัวอย่างนะคะจะเห็นว่าเราลดรูป who run นะคะ เป็น running นั่นเองค่ะ สังเกตอะไรไหมคะว่ามันคืออะไรคะ มันคือวลีที่เราเรียนกันไปในคลิปก่อนนั่นเองค่ะ เรียกว่า participial phrase ซึ่งทำหน้าที่เป็น adjective นะคะ ed โดนทำ ing ทำเองนั่นเองค่ะ น่าจะพอเห็นภาพกันเนาะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ adverb clause adverb clause นะคะ มันคืออนุประโยคที่บอกว่าที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร ก็คือทำหน้าที่เป็น adverb นั่นเองค่ะ อนุประโยคที่ทำหน้าที่เป็น adverb จะขึ้นต้นด้วยคำสันธานค่ะ บอกเลยนะคะว่าอันนี้เนี่ยเจอบ่อยมากๆ เรามาดูตัวอย่างกันสักนิดนึงเนาะ การลดรูปนะคะทำได้เหมือนกันค่ะ แต่จะลดรูปได้เฉพาะถ้าเรามีประธานตัวเดียวกันเท่านั้นนะคะ เราก็จะเปลี่ยน verb นะคะ เป็น verb เติม ed หรือว่าเติม ing ซึ่งคำเชื่อมนะคะ เราจะตัดหรือว่าไม่ตัดก็ได้ ยกเว้น because นะคะ ที่จะต้องตัดทิ้งค่ะ ต่อไปนะคะ noun clause ค่ะ จะทำหน้าที่เหมือนคำนามเลยค่ะ แล้วก็เป็นได้ทั้ง 5 หน้าที่ด้วย ก็คือเป็นประธาน กรรมตรง กรรมรอง กรรมของบุพบท หรือว่าตามหลัง linking verb ก็ได้ จะขึ้นต้นด้วย that how หรือว่า wh question นะคะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ข้อสังเกตนะคะ เราสามารถละ that ได้นะคะ ถ้าเกิดว่า noun clause นะคะ เป็นกรรมของประโยคอย่างเช่น อีกข้อหนึ่งนะคะ whether ถ้า noun clause นั้นนะคะ เป็นประธานนะคะ ให้เราใช้ whether แทน if แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรรมนะคะ จะใช้ whether หรือว่าจะใช้ if ก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนการลดรูปนะคะ เหมือน adverb clause เลยค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีประธานที่เป็นตัวเดียวกันนะคะ เราสามารถลดรูปได้ค่ะ ก็คือเราตัดประธานทิ้งนะคะ แล้วก็เปลี่ยน verb เป็น to infinitive ก็จบไปแล้วนะคะกับอนุประโยค เป็นยังไงกันบ้างคะ เข้าใจกันมากขึ้นไหม เราไปต่อกันเลยนะคะที่รูปแบบของประโยคค่ะ มีทั้งหมดนะคะ 4 แบบก็คือ ความเดียว ความรวม ความซ้อน แล้วก็ความรวมบวกความซ้อนค่ะ ความเดียวนะคะ ง่ายๆเลยก็คือ มีประโยคหลัก 1 ประโยค มีประธานกับ verb 2 ค่ะ ความรวมนะคะ ก็คือประกอบไปด้วย 2 ประโยคที่มีใจความสมบูรณ์ จะเชื่อมด้วย fanboy 3 ค่ะ ประโยคความซ้อน มันคือประโยคที่ประกอบด้วย ประโยคที่มีใจความสมบูรณ์ และอนุประโยคที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้ สุดท้ายนะคะ ประโยคความรวมบวกความซ้อน มันก็คือประโยคที่มีทั้งความรวม นั่นก็คือ 2 ประโยคนะคะ ที่มีใจความสมบูรณ์ แล้วก็เชื่อมด้วยแฟนบอย แล้วก็อีกอย่างน้อย 1 ประโยคนะคะ ที่เป็นอนุประโยคค่ะ มาดูตัวอย่างกัน ก็จบเนื้อหาสำหรับวันนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาลองทำโจทย์กันดูค่ะ เรามาดูซิว่าที่เราจะต้องเติมนะคะ มันคืออะไร ประธานนะคะก็คืออยู่ตรงนี้ was คือกริยา แสดงว่าตรงกลางนี้นะคะคือ adjective clause แล้วก็มีคอมมาด้วย แสดงว่าเป็นแบบที่ตัดได้ ซึ่งมันมีเงื่อนไขอยู่นะคะว่าถ้าจะใช้ that เนี่ย มันจะใช้ในประโยคที่มีคอมมาไม่ได้ แสดงว่าเราไม่สามารถใช้ that ได้นะคะ อันนี้ก็ตัดทิ้งค่ะ ดังนั้นเราจะเติมอะไรได้บ้างคะ คำที่นำหน้า adjective clause นะคะ จะต้องเป็น relative pronoun คือสรรพนามที่ใช้แทนคำนามที่กล่าวมาแล้วในประโยคข้างหน้า ดังนั้นเราก็จะเหลือแค่ which หรือว่า where นั่นเอง เราก็จะต้องตอบ which นั่นเองค่ะ ก็คือ which นะคะ แทนอะไรที่ไม่ใช่คนเนาะ ส่วน where ก็แทนสถานที่นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับหัวข้ออนุประโยคและประโยค ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยได้ไหมคะว่าเข้าใจกันไหมเอ่ย แล้วก็ยังมีคลิปอื่นๆอีกนะคะ ที่เกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบ TOEIC ก็จิ้มที่ playlist ได้เลย แล้วก็วันนี้นะคะสามารถเข้าไปพูดคุยกันได้แล้วนะคะที่ IG WELLYGOOD คลิปหน้านะคะจะเกี่ยวกับสรุป grammar ในหัวข้อของคำกริยา อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย